หยุด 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 สวัสดีครับพี่น้องชาว The Red เอฟ ซี เพื่อไทยทุกท่านครับ วันนี้ช่วงเช้าวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าผมได้ไปที่ศาลอาญารัชดาฮะไปเรื่องคดีคุณปรินาไกรคุปต์ฟ้องดำเนินคดีผมในข้อหาหมิ่นประมาท ต้องบอกว่าผมสู้คดีเรื่องนี้ฟ้องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดียังไม่จบฮะ ศาลวันนี้ก็ไต่สวนพิจารณาคดีครับสืบพยานนะก็ศาลนัดฟังคำสั่งอีกที วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงบ่ายฮะผมมาที่อัยการสูงสุดตลิ่งชันฮะมารับเอกสารที่ผมร้องยุบพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย ข้อหาทำ เอ็ม โอ เอ ข้อตกลงการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย และก็เป็นการเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ แต่อัยการสูงสุดไม่รับคำร้องผมอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังแล้ว แต่พอศาลอัยการสูงสุดไม่รับคำร้องผมก็จะเป็น ใบประกาศนียบัตรอย่างที่ผมบอกครับชั้นดีที่ผมจะมาเอาคำร้องตัวนี้ไปแนบเรื่องส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค ภูมิใจไทยกับยุบพรรคประชาชนในข้อหา เอ็ม โอ เอ เรื่องเดียวกันเนี่ยเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญประชาชนไม่มีสิทธิ์ร้องโดยตรงได้ฮะอันนี้ผมก็เพิ่งเรียนรู้มาเรื่อยๆแหละครับการที่จะร้องเรื่องล้มล้างการปกครองตามมาตรา สี่สิบเก้า ผมต้องมาร้องที่อัยการสูงสุดก่อนแต่ถ้าอัยการสูงสุดไม่นำเรื่องผมส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญผมก็จะมาเอาคำสั่งของอัยการสูงสุดเพื่อไปใบผ่านทางทำให้ผมยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วครับตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกพี่น้องผมไปยื่นมาแล้วแต่เพียงแค่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาขอเอกสารตัวนี้เพิ่มว่าเรื่องที่ผมยื่นอัยการสูงสุดกับเรื่องที่ผมยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องเดียวกันฮะเพื่อยืนยันว่าผมยื่นเรื่อง เอ็ม โอ เอ ล้มล้างการปกครองของพรรคภูมิใจไทยและพรรคส้มที่มีข้อตกลงห้าข้อเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ผมยื่นอัยการและอัยการไม่รับผมก็เอาที่เรื่องที่อยู่ในมือผมเนี่ยไปเป็นใบเบิกทางยื่นศาลรัฐธรรมนูญฮะทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมาตีตกคำร้องผมบอกว่ามาไม่ถูกช่องทางเหมือนที่ผมไปยื่นจริยธรรมอนุทินชาญวีรกุลไม่ได้แล้วครับมารอดูครับว่าเรื่องนี้จะจบลงตรงไหนเดี๋ยวน่าจะเป็นวันจันทร์นี้ผมจะเอาเอกสารนี้ไปเพิ่มเติมให้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่าตอนนี้เวลาจะห้าโมงเย็นแล้วครับขอบพระคุณพี่น้องครับเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกนะครับ <laughs> ผมเคสามถุยตัวแทนพี่น้องชาว The Red เอฟ ซี เพื่อไทยอยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ศิวิไลซ์เป็นประเทศที่ปราศจากยาเสพติดปราศจากผู้มีอิทธิพลเถื่อนผู้มีอำนาจเถื่อนพวกมาเฟียผู้มีอิทธิพลต่างๆรวมถึงของผิดกฎหมายการพนันเถื่อนที่ผิดกฎหมายคนไทยต้องปลอดภัยไปไหนได้ทั่วประเทศเดินทางไปเที่ยวที่ไหนต้องมีความปลอดภัยไปได้ทั่วประเทศสองห้าเจ็ดศูนย์เลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกนะจ๊ะ <laughs>